การทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดา เนื่องจากการที่คนหมู่มากมาอยู่รวมกันนั้น ย่อมมีหลากหลายความคิด จนในบางครั้งอาจมีเรื่องให้ต้องเข้าใจผิดกัน หรืออาจจะทะเลาะกันในที่สุด สามีภรรยาทะเลาะเบาะแว้งกันนั้นย่อมเกิดขึ้นเสมอ คนเราอยู่ร่วมกันต่างบ้านต่างพี่ต่างน้อง เมื่อมาอยู่ร่วมกันแล้วก็ต้องปรับตัวเข้าหากันเป็นการดีที่สุด ซึ่งในสำหรับวันนี้เรามีเคล็ดลับแก้ฮวงจุ้ยที่ทำให้คู่รักทะเลาะเบาะแว้งกัน ทะเลาะกันบ่อยๆ เบื่อกัน บางครั้งก็อยากแยกกันอยู่ ถามถึงชีวิตคู่ ถ้าอยากอยู่ด้วยกัน ให้ลองหลับตานึกดูว่า ที่ไหนที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันบ่อยที่สุด ทำกิจกรรมกันบ่อยมากที่สุด เจอกันมากที่สุด มีปฏิสัมพันธ์กันมากที่สุด ก็คือเตียงนอนนั่นเอง ต้องไปดูที่เตียงนอน ดูให้รอบพลิกเตียงดูให้ละเอียดว่าเตียงมีรอยหักหรือไม่ บุบหรือร้าวหรือไม่ ถ้าไม่มีร่องรอยการแตกหักก็ถือว่าผ่าน ต่อมาเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เกี่ยวกับเตียงนอนก็คือที่นอน เก่าหรือใหม่ มีส่วนอย่างไรทราบไหม อันนี้เป็นประสบการณ์จากท่านหนึ่ง ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นิสัยก็ได้เปลี่ยนไป จากที่เป็นคนใจเย็น ไม่ค่อยอะไรกับใคร กลายเป็นคนที่ขี้บ่น หงุดหงิดง่าย หงุดหงิดโดยไม่รู้สาเหตุ ใครมาก็ผ่านหมด ทำให้เพื่อนฝูงน้อยลง สาเหตุที่มาจบที่ที่นอน ก็เพราะว่าที่นอนยุบตัว เป็นเพราะอายุการใช้งานหลายปี ทำให้ที่นอนเสื่อมสภาพ สิ่งที่ตามมาก็คือ มีอาการปวดหลังเรื้อรัง อาการนี้หาหมอก็ไม่หาย โยคะก็ช่วยไม่ได้ ปวดหลังโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้นอนไม่พอ ตื่นมาก็มีอาการปวดหลังอีก ทำให้เห็นอะไรก็อารมณ์เสีย โดยไม่มีเหตุผล มารู้ตัวอีกทีก็คือการได้เปลี่ยนที่นอน ทำให้อาการปวดหลังหายไป ไม่หงุดหงิดง่ายเหมือนเดิม สิ่งที่สังเกตต่อไปก็เป็นเรื่องของคาน ลองดูซิว่าเตียงนอนที่เรานอนอยู่นั้น อยู่ใต้คานหรือเปล่า ถ้าอยู่ก็ย้ายเตียงนอนทันที ต่อมาก็เป็นเรื่องของเตาไฟ ในฮวงจุ้ยจีนระบุไว้ เกี่ยวกับเรื่องของไฟ กับการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัว ให้ลองดูว่าเตาไฟอยู่ตรงกับประตูหรือเปล่า เตาไฟไม่ควรอยู่ตรงกับประตู เพราะพลังความร้อนของไฟจะทำลายความสงบสุขของบ้าน ควรจะอยู่ในที่ลับตาสักนิดหนึ่ง แต่ไม่ใช่ที่อับชื้น เพราะว่าถ้าอับชื้นเกินไปก็ไม่ดี พลังหยินเยอะไป ทำให้ความร้อนของเตาให้ความอบอุ่นกับครอบครัวน้อยไป ก็ไม่ดีเช่นกัน ทำให้คนในบ้านขาดความอบอุ่น ต่อไปก็ให้ดูที่นอกบ้าน ดูที่ห้องนอนว่ามีเสาไฟแรงสูง หรือเสาอากาศคลื่นวิทยุที่อยู่ตรงกับห้องนอนหรือเปล่า เพราะคลื่นพลังงานไฟฟ้าอาจทำให้เกิดอาการเครียด โดยไม่รู้สาเหตุ เป็นผลให้ทะเลาะกันได้ง่าย ดูฮวงจุ้ยโดยรอบแล้วก็อย่าลืมสังเกตตัวเอง เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ปัญหาที่เกิดขึ้นมาอาจจะเกิดจากคนก็ได้ ฮวงจุ้ยมีส่วน แต่ก็เป็นส่วนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมดของปัญหา เพราะฉะนั้นให้ลองวิเคราะห์ปัญหาให้ดีๆ จะได้แก้อย่างตรงจุด ส่วนวิธีแก้ไขก็ให้ลองหาน้ำมาวางที่หัวเตียง ไม่ว่าจะเป็นน้ำล้น หรือตู้ปลาปลอมก็ได้ หาขนาดกระทัดรัดมาไว้ที่หัวเตียง โดยพลังจากน้ำจะช่วยชโลมจิตใจของคู่รักได้ อย่างน้อยก็จะเย็นลงทั้งคู่ นี่ก็คือฮวงจุ้ยส่วนหนึ่งที่เราได้นำมาฝากกัน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้ก็คือ เวลาที่เราทะเลาะกัน ต่างฝ่ายต่างก็อยากเอาชนะกัน คำถามคือ อยากเลิกหรืออยากคืนดี ถ้าคำตอบคืนดี คุณลองมาฟัง 10 สิ่งห้ามทำเมื่อคุณทะเลาะกับแฟน สติหลุดแค่ไหนก็ต้องประคองให้อยู่ 1. ทะเลาะกันอย่าเที่ยวโพสต์ เคยได้ยินไหม ความในอย่านำออก ฉันใดก็ฉันนั้น ทะเลาะกันสองคนไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวโพสต์ให้โลกรู้ เพราะนอกจากอาจเจอผู้ไม่หวังดีแล้ว ยังเป็นการไม่ให้เกียรติคนรักอีกด้วย ที่สำคัญแมวขโมยที่จ้องจะกินปลาของคุณ อาจฉวยโอกาสนี้ย่องมากินก็ได้ 2. คำหยาบภาษาพ่อขุน ส่วนหนึ่งของการทะเลาะที่รุนแรงทวีคูณก็คือ ใครสักคนเริ่มพูดภาษาพ่อขุนขึ้นมา ทำให้จากที่มีปากเสียงอยู่แล้ว ยิ่งของขึ้นกันไปใหญ่ แถมจะทำให้ความดีที่คุณสั่งสมมา ตั้งแต่ตอนต้น ดับสูญสลายไป และร้อยทั้งร้อยไม่มีใครชอบคนที่พูดจาไม่เพราะหรอกค่ะ 3. ขุดเรื่องอดีตครั้งที่ล้าน ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเป็นนักโบราณคดีจอมขุดหรืออย่างไร ถึงได้ชอบเอาเรื่องเก่าผ่านไปเป็นล้านปีมาพูด ฉะนั้นอย่าได้พูดซ้ำๆ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป ยิ่งขุดคุยจะยิ่งทำให้อีกฝ่าย เอื่อมระอา และความรักที่เคยมีให้กัน ก็มีแต่จะลดน้อยลงไป 4. เปรียบเทียบเปรียบเปรย คู่ชีวิตไม่ใช่ช้อปปิ้งออนไลน์ จะมานั่งเปรียบเทียบของชิ้นนั้นชิ้นนี้ ยิ่งเปรียบเทียบแฟนเก่าแฟนใหม่ ไม่ควร เพราะตอนนี้เรื่องที่กำลังดำเนิน คือเรื่องระหว่างสองคน จะมาเทียบให้ช้ำใจกันไปอีกทำไม ที่สำคัญแต่ละคนก็ต่างกันไป ไม่มีใครเหมือนใคร แล้วคุณจะพูดเปรียบเทียบไปทำไม 5. เลี่ยงที่จะไม่คุย หลายคู่ที่เวลาทะเลาะกันก็เดินหนีหาย ถ้าเดินหายแบบว่าแค่แยกมุมไปสงบอารมณ์อันนี้โอเค แต่ถ้าหากหนีหายปิดเครื่องไม่มีการเคลียร์ใจ อันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เพราะเป็นการสะสมปัญหาแบบข้ามวันข้ามคืน ทำให้ปัญหาบานปลายเข้าไปอีก 6. ปรึกษาเพื่อน เพื่อนอาจจะเป็นที่ปรึกษาชั้นยอด แต่ก็ต้องเลือกพูดให้ถูกคน เพราะเพื่อนบางคนอาจจะไม่ได้ชอบขี้หน้าแฟนคุณ แล้วมีหรือจะพูดเรื่องดีๆ ให้คุณ happy ending กัน แถมบางคนติดนิสัยขี้เมา ก็เอาเรื่องของคุณไปขยายความต่อ ใส่สีตีไข่ จนเรื่องเล็กนิดเดียวบานปลาย ดีไม่ดีถึงหูแฟนคุณแบบผิดๆ ทีนี้ชีวิตก็อาจจะเศร้าเลย 7. ทำลายข้าวของ นี่เรื่องจริงไม่ใช่มิวสิกวิดีโอที่จะเห็นของใกล้มือไม่ได้ต้องขว้างปา ไม่ว่าจะแก้วน้ำจานชาม มันไม่ได้ทำให้เกิดผลดี นอกจากจะเสียของแล้ว ยังเสียแฟนอีก คุณก็อาจจะเจ็บตัวด้วย 8. ท้าเลิก พูดกันจังว่างั้นก็เลิกกันไป เคยคิดไหม ถ้าอีกฝ่ายบ้าจี้เลิกจริงๆ คุณจะเสียใจแค่ไหน เพราะการที่คุณคิดว่าบอกเลิกเขา เขาไม่เลิกหรอก อาจจะคิดพลาดไปเยอะ ฉะนั้นอย่าเผลอหลุดพูดเชียว ถ้าไม่คิดจะเลิกจริงๆ เพราะถ้าสุดท้ายคุณกลืนน้ำลายตัวเองขึ้นมา อาจจะเสียใจไปทั้งชีวิต 9. ขอโทษไปงั้นๆ คำขอโทษเป็นการแสดงความสำนึกที่ออกจากใจจริงๆ แต่ถ้าพูดขอโทษเพื่อให้ปัญหาจบๆไปนั้น ไม่ได้เป็นการแสดงความสำนึกผิดอย่างแท้จริง และมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายโกรธมากขึ้นกว่าเดิม และสุดท้ายข้อที่ 10 โกรธไม่พูด งอนให้เดาเอง คนฟอร์มจัดเสียแฟนสุดที่รักไปนักต่อนักแล้ว สิ่งสุดท้ายที่เราขอเตือน คือเมื่อไหร่ที่คุณโกรธ พูดเลยว่าโกรธให้อีกฝ่ายรู้ อย่าคิดว่างอนอยู่เธอต้องรู้สิ เพราะเวลาอารมณ์ขึ้นไม่มีใครเดาทางใครได้ รู้แต่วิธีรับมือ เมื่อรู้ว่าโกรธว่างอนเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นทะเลาะกันแล้วห้ามปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาด เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นเบื่อหน่าย และเลิกรากันในที่สุด และนี่ก็คือเคล็ดลับฮวงจุ้ยดีๆ และ 10 สิ่งที่ไม่ควรทำเวลาทะเลาะกันกับแฟนหรือคู่รัก ถ้า 10 ข้อนี้ตรงกับนิสัยของใคร ก็ขอให้ลดลงหน่อย โดยสมัยนี้หนุ่มสาวก็อารมณ์ร้อนกันซะด้วย แต่ยังไงก็คิดก่อนที่จะพูด จะทำอะไรกันก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจกับการกระทำในภายหลัง และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ